ป้าดพี่น้องสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาแปมลำเพลิน Official
ปลาน้อยหลายหลาย
ผู้บ่าวหน่อย โอ้ยรอดอพี่การใส่มักรอดอด้วยพี่น้องค่ะรอดอมาโบกรถนะคะ
อันอยู่ทางก็หลายอันนี้ไอเบียร์คือบ่เห็นมาวะ
เออไอเบียร์ไปใส่อะมันไปนอน
โทรหาว่าอันไก่สิมาแล้วล่ะโอ้โอ้โอ้
เอามันไปนอนใส่
บ่บ่ได้นอนมันก็มานำทางโค้งหลายหลายโค้งบ่
เอาเจ้าขึ้นขี่เร็วแท้ทุกข่อยก็ขึ้นน้ำดากเจ้ามานี่
เร็วจังไดหมู่เจ้า
บ่แม่นมันบ่นั่นบ่แม่นนั่นรถสิ
ไหน
ข้างหลังพูน
ไหน
ทุลาอั่นจอดปั๊มอีก
เขามาทางพี่ไหม
เอาเจ้าคือได้มาทางนี้บ่แม่น
จาก GPS พามา
โอ้ย พี่น้องปีมาเป็นตาดังดำแท้มื้อแลง
ต้องห่วงแล้วมื้อนี้ฝุ่น
ใส่เพิ่นว่าเวทีหม้องใด
ฝุ่นเยอะมื้อวานนี่ก็ฝุ่นคือกัน แต่ว่าไคอยู่นี่
เวทีหม้องใดเพิ่นว่า
แต่ไม่รู้เขาจะตั้งข้างบนนี่มั้ง
หันหน้าไปไสน้อ
หาหม้องจอดรถแต่โอ้โหพุ่นน่ะ
คิดว่าเพิ่นอาจจะหันหน้าไปทางพุ่นเดะนี่
งานฟรีนะนี่ งานฟรี
แม่นบ่หันหน้าไปทางพุ่น เพราะว่าทางพุ่นกว้าง งานฟรีค่ะพี่น้องมาเด้อผู้ใดสิมา อ่า บ้านเลิงแสงนะคะ
เอาอัน
ขอถวายความเคารพ
อำเภอแถวนี้มันไกลๆจุ่มๆกันเนาะ
พระเถรานุ
ที่แรกล่ะว่ามัน
จักบ้านฝางจักหนองเรือ
เจริญพร
แล้วการเคลื่อนอุบลรัตน์
จักอัน
นายอำเภอ
เขื่อนอุบลรัตน์จุ่มๆกันเลยแหม
ตลอดทั้ง
ล่ะว่าเฮามาผิดบ่
ก็เลยงง
กำนันผู้ใหญ่บ้าน
วะ
ที่แรกว่าเอ้า
ทุกท่าน
มันคือสิไก่สิจ่อกันแท้
ประชาชน
น้องเรือ18 โลอยู่ใน
หรือว่า
เออ
ป้ายนะ
อุบาสกอุบาสิกา
บ้านฝางกัน สิบกว่าโล
ชาวอำเภอภูเวียง
เน่ที่แรกว่าหลงทางเลย
วันนี้ เรา
ลาคือ
เอา
ทุกท่าน
กัน
อำเภอหยังมันคือสิไก่กันแท้วะ
ได้มาร่วม กิจกรรมอัน
อำเภอมันอยู่ไกลๆกันนี่แหม
เป็นกุศลอย่างยิ่งก็คือการฉลองพระอุโบสถ
ก็เลยว่าเอ้ามันสิแมนบ่เนาะ ก็เลยจอดเบิ่ง มันมันนั่นเรื่องแมนอำเภอภูเวียงเอ้า
วัดสว่างเรืองแสง
อีกห้าอีกหกกิโลถึงพระ
ตำบลคุณขอนแก่น
อ่าหน้องเรือสิบสามโลพะนะเอ้าอีหยังงงๆ
พวกเราได้
ก็
เด้นอนนี่
มี
ยังว่า
ก็ได้นี่
ความตั้งอกตั้งใจ
โอ้
เอาไปอีเบียร์นอน
และก็มีความพร้อมเพรียงกัน
งานฟรีงานฟรีคนอายะแมลง
ป๊า
เพราะว่า
ด
เสียเขาไปทายข้างในจังหน่อย
วันนี้เป็นวันแรก
เดี๋ยวหนีแหลบก่อน
การต้อนรับไม่ว่าจะเป็นพระคุณเจ้า
สะออนค่ะพี่น้องค่ะ
หรือ
นี่ถามแล้ว
ญาติโยมหน่วยงานราชการ
นี่
หากว่ามีส่วนใด
หันหน้าไปพูน
ขาดตกบกพร่อง
หันหน้าไปพูนมันบ่
ก็ขอ
มันก็ได้ตั้งนี้ตั้งแต่ว่าแท็กซี่หนาไหน
อภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วย เพราะว่า
คิดว่าน่าสิหม้องนี้แหละ
วัดเราหรือสถานที่แห่งนี้
แม่นนี่แหละนี่ แม่น
เป็นครั้งแรกในการ
แม่นขั้วอยู่นี่แหละ
ต้อนรับ
ขั้วนี่
ตอน
คณะสงฆ์ก็ดี
ตอนทางออก
ตลอดทั้ง
พี่เล่ทายตอน
อุบาสกอุบาสิกา
มือทับไปใส่นี่โอ้
ที่มีจำนวนมากมาร่วม
มือทับไปใส่ มือทับไปใส่
มื้ออื่นล่ะ
งาน
นี่สี่ทุ่มล่ะก็ไปกรุงเทพแล้วเด้นี่
อาจจะ
เฮ้ยจะว่า
ไม่สมบูรณ์
ไปทายค่ายอ่อนนี่
แม่
ยี่สิบสามมื้ออื่นจังไปอุดร
หากว่าส่วนใด ที่ เราพอช่วย
รถไปอุดรโอ้บ่ไกล
อืมบ่
อำเภอใดวะ
สนับสนุนหรือว่าช่วยดูแล
ไปแล้วพี่น้อง
ในการต้อนรับก็ขอถือว่าเราเป็นเจ้าภาพร่วมกันทุกท่าน
มื้ออื่นก็ มื้อแรงก็
ประจักษ์
ไม่
สิได้เดินทางอะพี่น้องไปทายค่ายออก
ให้เรานั้น
ผ่านมาตัวนี้
ฮะ
ถือสาหรือว่า
อำเภอประจักษ์ศิลปาคม
ถือความ
หน้าที่ว่าการเลย
ในส่วนที่บกพร่อง
บ่ไกลดอกมั้ง
วันนี้ในนามของคณะสงฆ์ตลอดทั้ง
อำเภอประจักษ์ศิลปาคม
ชาวบ้าน
เวทีน่าสิ
เลิงแสง
หลังเวทีน่าสิอยู่ฝั่งนี้ล่ะพี่น้อง
ได้ มาร่วมกันจัดงาน
เพราะว่าน้ำเพิ่นเอามาลงไว้ให้ค่ะ
อาจจะ
นี่ครัว
มีส่วนที่
น้ำกับข้าว
ยังไม่สมบูรณ์ก็มี ส่วนที่สมบูรณ์แล้วก็มี ส่วนที่ไม่สมบูรณ์ก็ขอความร่วมมือกับอุบาสกอุบาสิกาช่วยกันดูช่วยกันเสริมว่าส่วนไหนที่ยังขาดตกบกพร่องอยู่ ฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพหวังว่าทุกท่านที่มาร่วมบุญวันนี้คงจะมีจุดหมายอันเดียวกัน
จักหน่อยก็สิได้เข้าไป ถ่ายในวัดค่ะพี่น้องกับพ่อกานต์ชัย
คือการมาร่วมกันสร้างบุญบารมีทำความดี
รอลงคลิปนี้แล้วก่อนค่ะ
ในการ เฉลิมฉลองพระอุโบสถณวัดสว่างเรืองแสงแห่งนี้
น่าสิได้กางเต็นท์นอนแถวแถวนี้ล่ะค่ะพี่น้อง
ด้วยใจดวงเดียวกันคือเราตั้งใจมาทำบุญสร้างกุศลร่วมกันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบอย่างที่เราคาดหวังไปบ้างก็ไม่เป็นไร
มันสว่างเรื่องแสง
ก็ขอให้เราให้อภัยซึ่งกันและกันด้วย เพราะว่าสถานที่มีหลายๆส่วนนะที่ยังไม่สมบูรณ์ก็ต้องให้ญาติโยมช่วยกันดูแลแบ่งปันหน้าที่ และก็ทำหน้าที่ของตนนั้นให้ให้สมบูรณ์ด้วยวันนี้เจ้าภาพที่ได้มาร่วม
อิหยังป๋อมแป๋ม
เป็นเจ้าภาพถวาย
จะไปข้างในกับพอกันใช่ไง
เครื่องไทยธรรมในช่วง
อ๋อ เตรียม
ถวายพระ
แต่ว่าจะแปรง
พร้อมแล้ว
ทหารเพล
ฟันก่อน
เดี๋ยวทาง
บ่ต้องแปลงดอก
ผู้นำ กำลังเรียบเรียงอยู่ก็เลยไม่ได้ประชาสัมพันธ์
อยากอายคนอยู่เลย
อาจจะ
บอกนี่มันปากกับซีเมนต์เนาะ
รายชื่อ เพราะว่าลายมือเขียนคนอ่าน
นี่สัมผัสที่พ่อนี่ที่พ่อมาจะใสค่ะ
กับคนเขียนเนี่ย
พ่ออยู่พ่ออยู่พัทยาสอง
บางที
พัทยาสอง
เราไม่คุ้น
สุดล่าสุดพ่ออยู่บ้านไม่ใช่พล
อาตมาไม่คุ้นลายมือก็ต้องขออภัยด้วย
โอ้บ้านไม่ชัยพลอยู่บุรีรัมย์บ่
เออ แม่บุรีรัมย์ที่พ่อกันอยู่
ในการอ่านหรือว่าในการเรียบเรียง
อีพ่อเคยเบิ่งสาวน้อยบ่
ก็เลยต้องขอทำความเข้าใจร่วม
เอาผม ไปเคยเบิ่งอยู่
เคย
กัน
เคยเบิ่ง
เบิ่งอยู่
ซะก่อน
พ่อก็เคยขายให้
ขณะนี้ก็คงรอเวลา
เอาบ่ แสดงว่าอีพ่อก็ไปเอ้า
และคณะสงฆ์ที่ได้อาราธนานิมนต์จากวัดต่างๆ
อีพ่อไปจักละ เนี่ยติ๊ตอกติ๊ตอกปอปลา
ในเขตอำเภอภูเวียงและเขตอำเภอใกล้เคียง
ติ๊ตอกปอปลาออ่าง
ปันปัน
ได้มาเป็นเนื้อนาบุญให้กับเราชาวพุทธ
บ่แม่น แสดงว่า
หักแห้งอย่างมันก็มี
ณ วัดสว่างเรืองแสงแห่งนี้
แม่นมีมีมีค่ะ
เอาอันวัดนี่หมอลำลงดีบ่ค่ะ
จำนวนสิบรูป
อะ
หมอวัดนี่หมอลำเคยลงบ่ค่ะ
เราก็จะได้
มาตัวไหนครับ
วัดวัดนี่
อาราธนานิมนต์พระคุณเจ้า
อันนี้ อันนี้เป็นโรงเรียน
ได้ขึ้น
อ๋อ
มันเป็นโรงเรียนเก่ามานี่โรงเรียนม
อาสน์เมื่อมีความพร้อม
เขาสงสัยสิ
ในเวลาที่เรา
เลิกแล้ว
อ๋
กำหนดก็
มานี่ต่อไปจะเป็นสถาน
อ
คือ
ที่วัด
เจริญพระพุทธ
คิดว่านะ
อ๋อ จะเป็น
มนต์นั้นสิบ
คิดว่าแม่นจะเป็น
ของวัดคิดว่า
สิบโมงเช้า
ของวัดแม่น
แสดงว่าอีพ่อกับขายอยู่รอนี่ล่ะ
สิบโมง
ขายพอกับไปงาน
ช่วงนี้ก็คงรอความพร้อมจากคณะสงฆ์ที่ได้อาราธนานิมนต์
บ่อันงานอยู่บ้านนี่อั่นเพิ่นหมอลำลงหลายบ่จ้ะ
คนหลายบ่เจ
ไว้
บ่แม่นหมอลำเคยลง
แต่ ยังมาไม่ครบ
แถวนี้ละหลายแล้วเนาะ
ก็เลยยังไม่ได้
มันมีหมอลำใหญ่สุปีบ่พ่อ
นิมนต์พระคุณเจ้าขึ้นอาสน์
บ่ค่อยมี มันงานฟังลูกนิมิตงานของ
ฉะนั้นก็คงรอเวลาอีกสักนิดนึง
อ๋อนี่งานฝังลูกนิมิต
รอความพร้อม
แม่นงาน
บ่บ่ค่อยมีบ่
บ่ค่อยมี
พระคุณเจ้าพร้อมอุบาสกอุบาสิกา
ลูกนิมิตวัดหนึ่งก็ฝังเที่ยเดียวซั่นล่ะ
แม่น
พร้อม
มันใหญ่ๆ
เราก็
อื
ม
คงจะได้เริ่มพิธีการ
ปีว่างหันอุ๋งอิ๋งนี่ไปอั่น
ไอ้บ้านปีที่แล้วก็อยู่นี่เด้
อ่าเป็นลำดับสืบต่อไป
อยู่อันไอ้
อ่าช่วงนี้ก็รอความพร้อม
อันบ้านนี้ยังกันครับอันตำบล
อาเมื่อเรามีความพร้อมเพรียงกันแล้ว
ตำบลกูธนาสารน่ะ ปีที่แล้วว่างเงินว่างเงินตุลาไหม
อ่าเราก็จะได้เริ่มงานเป็น
สิแม่นอยู่เพราะว่า
เออ
ลำดับต่อ
พวกหลาก็มา
นั่นละ
ไป
ทางนี้อยู่
เออพอกับไป
สำหรับ
ปีที่แล้ว
มันเสียนเดียวกันอ้อมมึงสิล่ะมันเสียนเดียวกันอ้อมมึงสิ
วันนี้ ที่
อ๋อ
ปีนี้
สำคัญใน
เคย
งานอีสานเขียวอยู่นี่อีสานเขียวอยู่
ภาคเช้า
อ๋อ
ไกลเด้
แสดงว่าเรา
เราก็จะมี
อ๋อมื้อนั้นที่มามาตรงกับงานอีสานเขียวบ่แม่นบ่ปีปี
การเจริญพระพุทธมนต์
บอ
เพื่อเป็นสิริมงคลในการจัด
ที่แล้วบ่ได้มาแม่นบ่
ปีนี้อีสาน
ที่ว่าเราขี่ไปใน
งาน
เขียวยังท่านได้จัดดิ
ป่าอ้อย
ในภาคเช้า
ปีว่างหันแหม
หลังจากพระคุณเจ้าเจริญพระพุทธ
แต่ว่าวัดนี่เราบ่ทันได้เคยมา
บ่เคยมาดอก
มนต์เสร็จแล้ว
บ่มีดอก
เทื่อแรก
เทื่อแรก
ก็จะมีการถวาย
เทื่อแรก
เพราะว่าเพราะว่า
เครื่องไทยธรรม
อำเภอเดียวกัน มันจะเป็นตำบลตำบลกงขอนแก่นมันจะมามาก่อนน่ะมาวันเดือนตุลาน่ะ
อันนั้นคือพูดคร่าวๆแต่เรื่องรายละเอียดนั้น
วันที่สิบเก้าตุลาขึ้นมาอย่างนั้นน่ะนั่นละ
ตามกำหนดการ นะ
แสดงว่าเราบ่ได้มาบ่
ก็
เออ
เริ่ม 10โมงพอดีนะประธานในพิธี
บ่ได้มา แต่ว่าแถวนี้น่ะมาดู๋
ของนี่เป็นพัทยาสอง
ก็คือท่านนายอำเภอภูเวียง
อืมแถวนี้นั่น
เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
ภูเวียงก็มา ปีว่างหันภูเวียงเราก็มา
คนหลายว่ามันขึ้น
ต่อจากนั้นก็
ฮะ
สอดแจ้ง
เปิดกลวยถวายสักการะ
สอดแจ้งคนโอ๊ยบักหลายเลยบัตร 50บาทเต็มวัดอาญะ
พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จ
มาหาที่บ้าน
จ้ะ
พระเจ้าอยู่หัว
สาดปูเต็ม
พี่
ประธานพิธี
ตั้งแต่วังใบาย
อันนี้ก็ว่าสามตัวเห็นอัน
อ่านประกาศ สำนักนายก
อันเดียว
ปีบ่หั้นบ่แม่นภูเวียงนี่บ่ที่ว่าแม่เลาฝากอั่น
รัฐมนตรีพระราชทานที่ศูนย์กลางสีมา
จี้ทองพระทองแม่ล่ะ
ต่อไป
อ๋อที่ว่าอยู่ข้างป้าอ้อยน่ะนะ
อุบาสกอุบาสิกา
อืม
เออ
อาราธนาศีลประธานสงฆ์ให้ศีล
อู้แมนแมนแมนสิแมนล่ะ ที่ว่า
เป็นชัยภูมิ
ปอมแปม
อาราธนา
บ่เดะนั่น
พระ
ปอมแปมได้
เออ
ปริ
ปอมแปมได้พายหยังก่อ
แล้วขับรถมาเองเลยบอก
พระคุณเจ้าเจริญพระพุทธ
พระที่เป็นจี้
จี้ทองอุ้งอิงได้พาจี้เพชร
มนต์ หลังจากเจริญพระพุทธมนต์เสร็จก็ถวายปัจจัยเครื่องไทยธรรมแด่พระคุณเจ้า
แม่นจี้เพชร มาแล้ว
เบียร์เบียร์พอกันใช่บ่มึงนอนเทิงหัน
พอกันใช้มาให้อีเบียร์ลงเทิงหั้นล่ะบัดนี้
สงฆ์ ประธานฝ่ายฆราวาส
เอาเลย
แล้วจองที่ไว้ให้แล้ว
หลังจากที่ถวายปัจจัยตรงนี้เสร็จแล้ว
กันละล่ะแล้วจองที่ไว้ให้แล้ว
ก็จะ ให้ประธานฝ่ายสงฆ์และฝ่ายฆราวาสเดินไปที่ช่องโบสถเพื่อ
จ้าอยู่จ้า
เอากับพี่หน่อยสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปกับพี่น้อง
ปิดทองลูกนิมิตนะ เป็นปฐมฤกษ์ในการเปิดงาน
ไปแปรงแถวก่อนค่ะพี่น้องค่ะ
มันพ่อก็ได้นี่
อันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้กับญาติโยมและก็พระคุณ
แม่ซื้อน้ำมากินนะ
อ๋อนั่นเลยนี่หัน
เจ้า ได้รับทราบคร่าวๆในกำหนดการในภาคเช้าหากว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติม
ที่มันเลยเด้ เสือ อุ้งอิงตัวนี้นี่ใส่ดีเนาะเพราะว่าแตั้งมือบ้านพุ่นแหม
ก็จะได้ประชาสัมพันธ์
ก็ไปเหี่ย ยังไม่ทันตอนรับแปรงแถว
บอกกล่าวแจ้ง ให้เราได้รับทราบ.